วัสดีครับผม Lek เดินในป่าพี่นะ ก็วันนี้เนี่ยผมก็ผมจะไปตามหาเจ้าแพะพี่นะ ไม่รู้ว่ามันเนี่ย ยังอยู่ดีหรือเปล่านะ เพราะว่าสงสารพ่อมันเหลือเกินนะผมรู้นะว่ามันเนี่ยเป็นเด็กไม่ดีนะแต่ว่า ผมก็ไม่ได้สงสารไอ้เจ้าแพะหรอกแต่ว่าคนที่ผมสงสารคือพ่อเขามากกว่านะ ก็เข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อดี ก็ก่อนไปชมคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามนะครับ ไว้เราไปเจอกันในคลิปครับ ท่านผู้ชม ขออนุญาตเดินทางเลยนะครับ โห จะบอกว่า ทางเนี่ย ลื่นมากๆเลยนะพี่ๆบอกเลยว่า ลื่นมาก อันตรายสุดๆเลยนะพี่ๆ โอ้น้องอาทูเนี่ยก็อยู่บ้านนะครับผมผมเนี่ยไม่อยากให้น้องเข้าป่าตอนนี้นะ กลัวว่าน้องเนี่ยจะเป็นอันตรายพี่ เห็นพ่อมันมาตามหาฝั่งนะไอ้เจ้าแพะนะ พี่คนไหนยังจำไอ้เจ้าแพะได้บ้างครับ ไอ้แพะ แพะ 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 ไม่เจอวี่แววเลยพี่ เห็นพ่อเขาก็มาตามหาแถวนี้ก็วันนั้นผมก็ได้ยินเสียงเจ้าแพะเนี่ยอยู่แถวนี้นะ หรือว่าครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นเสียงใครหรือเปล่า เจ้าแพะ เฮ้ย ผมได้ยินเสียง ไอ้แพะนะ แพะ ไอ้แพะ อยู่ไหน นะ พี่มันผมได้ยินเสียงไอ้แพะนะ อยู่ไหนอะ แพะ เฮ้ย ไหนอะเสียงมาทางไหนอะ แพะ เสียงไปทางไหนอะนะพี่ ออกมาสิพ่อเองตามหาอยู่นะ ฟังว่าเสียงมันหนองป่าทูเลยพี่ไอ้แพะ แพะ
แม่ไอ้อ้วนกูตายวะ
เฮ้ย
อ่ะเรียกกูอยากเจอมึงเจอตัวเลย
แพะ
โอ้ย
ออกมานี่เร็วพ่อมึงตามหาอยู่
ไอ้อ้วนมึงอะไม่หากูมึงอะ
พูดจาดีๆหน่อยดิ คนอื่นกำลังเป็นห่วงเป็นใยนะ พ่อตัวเองตามหาอยู่เนี่ยรู้ตัวเปล่า เขาเป็นห่วงเองมากๆเลยนะ
แอบรู้หรือวะ
ตัดซักใช่ไหมพ่อเองอะ
ฮะ
ตัดซักนี่ใช่พ่อเองไหม ลุงซักอะใช่เปล่า
แอบใช่วะ แล้วมึงรู้ชื่อพ่อกูได้ไงอ่ะ
พูดจาดีๆเดี๋ยววะ แผลนี้
พี่รู้จักชื่อพ่อผมได้ไง
ชื่อพ่อเองอ่ะเขาบอกพี่เอง เขาตามหาเองเนี่ยเองรู้เปล่า
พี่ทำไงอะถึงพ่อผมยอมบอกชื่ออะ
ทำอะไรก็บอกไปว่าจะมาช่วยตามหาเนี่ย
อ๋อ
ออกมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมาหาผม
โอเค พอเราตามหาปุ๊บเจอแต่เสียงไม่เจอตัว นะมันจะเป็นอย่างนี้เลยพี่ ไอ้แพ้เนี่ย ไม่รู้ว่ามันเล่นอะไรของมันอยู่นะพี่ แพ้
อ้าวช่วยผมด้วย
เฮ้ย
ช่วยผมด้วย
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ช่วยผมด้วย
เฮ้ยทำอะไรวะ
อ้า
เฮ้ยมึงทำอะไรเด็กวะ ปล่อยด้วย
ช่วยผม
ไม่ไป
ปล่อย
ไม่ไป
ช่วยผมด้วย
เฮ้ยมึงปล่อยเด็กดิวะ
ไม่ไป ไปตามเสียงมันมา
เฮ้ยพี่ เอ้ยเขามีพ่อนะเว้ย
ช่วยผมด้วย
กูนี่แหละพ่อมัน
จะบ้าเหรอ
ไม่ใช่พ่อผมไม่ใช่
กูนี่แหละ
ช่วยผมด้วย
ไอ้มึงปล่อยเด็กดิวะ
กูนี่แหละ
ปล่อยเด็ก อย่ายุ่งกับเด็ก
กูนี่แหละพ่อมัน
ไอ้ ไอ้ช่วยผมด้วย
ไอ้มึงยังไม่ปล่อยเด็กเหรอวะ
กูนี่แหละพ่อมึง
ไอ้ช่วยผมด้วย
ปล่อย
ไม่ไป กูนี่แหละพ่อมึง
ใคร
ปล่อยมันหน่อย
กลับบ้าน
ไม่เอา
ปล่อย
ไม่เอา คือใคร คือใคร
หมูชุงชุง
ใครวะ อะ ใครวะ
กูพ่อมึง
ใคร คือใครมันคือใคร
กูพ่อมึง
มาทำอะไร
กูมาเอามึงกลับบ้าน
มาอะไรไม่ใช่พ่อกูกูจำพ่อกูได้
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรชื่ออะไร นำแหนมจันเลยพอค่ะ
คือใครบอกนะ
มานี่มาต้องไม่สนใจเขาละ
ไม่เอา
ไอ้จะจับ
เดี๋ยวลูกกู
จับตัวมันนะ
อย่าอย่าไปทำร้ายเขา
จับตัวเขาไว้
ใครส่งมาเนี่ย เป็นใคร
ไม่มี
เป็นใคร
ไม่มี
ไปมาทำไม
ต้องรังแกคนอื่นตัวยังไม่มีแรงจะสู้กับคนอื่นเลย
วะมาดอกสุดท้าย
กูแก่แล้ว
มา แก่มันก็แก่มากปะ
เออแกก็อยู่ซ่อนแกอย่ามายุ่งกับเด็ก
แต่นี่มันลูกกู
ลูกบ้าอะไรแก่
ใช่ไหมใช่พ่อใช่พ่อเองไหม
ไม่ใช่น่ะมันมาตามมาค่ะ ไม่เกี่ยวนะเว้ย
ไอ้นี่ลูกกู
ไม่มีพ่ออย่างนี้
ท่านต้องการอะไรท่านท่านเป็นใครเนี่ย
จะเอาลูก เอาลูกกลับบ้าน
มันคือใครก่อนอ่ะ
น่าจะเป็นคนธรรมดานะ ท่านเป็นคนธรรมดาใช่ไหมครับท่าน
ใช่
ว้าแล้วไม่มีเรี่ยวแรงเลย ไม่กล้าตอกไม่กล้าสู้กับผมด้วย
กูแก่แล้ว กูแค่ต้องการลูก
แก่บ้าเลย ยังดูท่านยังไม่แก่เลยท่านสักอะไรของท่านอ่ะ
กูแก่ กูสักมาตั้งแต่ตอนหนุ่มๆแล้ว
อืม
กูไปเมียนมามา
เดี๋ยวเขามานะ
นอนแล้วอย่าไปคุยกับมันเยอะเลยโอ้มันแน่
คุยกูดีๆดิกูไม่ใช่เพื่อนนะ
เรือแล้ว
จะพากลับไปหาพ่อเนี่ยไป
กูเนี่ยแหละพ่อมัน
แล้วตอนพ่อกูแตกออกมา
อย่าโดนพ่อเขาเตะนะรู้เปล่า
กูเนี่ยแหละ
มึงสองตัวจะโดนพ่อกูเตะเดี๋ยว
เฮ้ย อุตส่าห์ช่วยทำตัวอย่างนี้เหรอฮะ เดี๋ยวเธอนะไอ้แพะ
ต้องไม่ได้ต้องการไม่ได้ขอความช่วยเหลือ
แพ้อย่ามาเป็นเด็กอย่างนี้นะเดี๋ยวปล่อยให้เขาจับตัวเองไปเลยนะ
มาอะไรมาอะไรเดี๋ยววิ่งหนีโชย
ไอ้แพ้ทำไมเป็นเด็กอย่างนี้ฮะ
แพ้เป็นเด็กนี้ตั้งแต่เกิดแล้ว
เดี๋ยวจะปล่อยท่านจัดการเองนะ
แบบซี่รออะไรเนี่ย
แม่ช่วยลูกช่วยพ่อด้วย
พ่อบ้าเลย รู้จักไปยังมึง มึงใคร
ท้องเหรอ
ไม่กูปวดท้อง
ไอ้
สรุปใช้พ่อเองไม่ได้แพ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อ เอ้ยเจอหน้าพ่อกูไม่ใช่เหรอ
ไปเจอดิ
เออก็จำได้มาถามบอกเนี่ย มา
นายไปคุยกับเขาก็ได้ไหมเพื่อเข้าใจนี้
เขาจับตัวผมไปอ่ะ
ก็แล้วก็เรื่องเอาเองเองนิสัยไม่ดีเอง
บ้าไม่เอาอ่ะ
พูดจาให้มันดีๆก็พอละ
เนี่ยเขาเข้ามา
กลับบ้านของเราลูก
ไปแล้วไม่อยากให้กลัวจะไปไง ไม่เอาไม่เอา
ท่านมาจากไหนครับท่าน
มาจากป่า
เขาบอกไม่ใช่เขาเขาไม่รู้จักท่านเลย
มันคือลูกกู
ฮะ ระวังนะระวังนะเขากระโดดใส่นะใช่ตรงหมิงหรือเปล่าน่ะ
เหมือนอยู่นะ
ไม่ใช่
เสียงแหบแห้งมาก ระวังระวัง
เนี่ย
อย่าเล่นดิโอ้โห แกล้งผมอยู่นั่นแหละไอ้นี่นี่แพ้เลย
ระวังนะ
ลูกกลับบ้านกัน
จัดการเลยพี่
แพ้ไปกลับบ้านเข้าไป
กลับบ้านป้าพี่อยากไปกับเขา บ้าเปล่า ท่านอะเนี่ยท่านเรียกคนนี้ใช่ไหม
ไม่
ท่านอยากเรียกคนนี้
กลับบ้านกันลูก
ท่านจับตัวไปจับตัว
เฮ้ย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 
ผมไม่เอา
มานี่มา
ไอ้ลูกของพ่อ
อ่า
เดี๋ยวจับตัวไปให้เข้าเลยเมื่อกี้มันจะจับมันจะจับตัวไปให้จับตัวผมไปให้คนเมื่อกี้นะ
ลูกของพ่อ
ไปไปหาพ่อไป
พ่อมาอะไรไม่เอาหรอก
พ่อไปไกลกว่านี้ไม่ได้
เอาจับตัวให้แล้วเอา
เฮ้ยอย่าจับเอ้ยอย่าจับกูนะ
เร็ว
ไป
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ย
จับตัวมาแล้ว
ไป
เอาไปเลยเนี่ย
พ่อไม่ได้ต้องการมัน
ไอ้แพะมึงมานี่
เอาไปแบบ
ไม่ช่วยมึงละ อยู่จะจับตัวผมไม่เข้านะไอ้แพะ หัวไอ้แพะนี่กลับตัวกลับใจไม่ได้พี่ รู้งี้ผมไม่น่าช่วยเลย ร้องทำไม เป็นไร
อะไรกันน้อง ไม่ เรียนกับเกีย น้องแล้วผมว่าผมต้องไปในโรงเรียน ไปกับของพ่อ จับเลยจับเลยจับจับจับ ของพ่อ
พี่ ผมว่าผมช่วยผิดคนแล้วผมขอโทษจริงครับ ไอ้แพ้นี่ไปกลับไปหาพ่อไป
ไม่เอา
โอ้ยเนาะกูสงสารพ่อมึงนะไม่งั้นนี่กูไม่ช่วยมึงหรอก
ไม่เอา
เพราะผมไม่เห็นแก่พ่อนะ ผมไม่ช่วยเขาหรอกนะพี่พี่ ไปกลับไปหาพ่อไป ไม่ใช่พ่อคนนั้นตัดซ่าไป แล้วอยู่ยังไงเนี่ยหายไปไล่วันเลย ฮะ
ไหนก็ได้
หากินยังไงเนี่ย
กินอะไรก็ได้ไม่ต้องไปโกง
เออเด็กคนนี้นี่นะ ผมไม่น่าช่วยเลยนะพี่พี่ ผมเห็นแก่พ่อเขานะถ้าผมไม่เห็นแก่พ่อเขาเนี่ยผมไม่ ยื่นมือมาช่วยหรอก อันนี้นะพี่ๆนะ คือว่าผมเนี่ยเห็นแก่พ่อเขาจริงๆนะ พ่อเขาบอกว่าให้ผมเนี่ยช่วยตามหาให้ได้นะ ผมก็ช่วยสุดๆนะผมก็ตั้งใจที่จะช่วยอ่ะ จะไปไหนนะไอ้แพะ
ได้ว่าได้
รู้จักน้องปลาทูเปล่า รู้จักน้องปลาทูไหม ไปรู้จักกันได้ยังไง
ต่อยผมไม่ต่อยหรอก
เฮ้ย ไอ้แพะเข้ามาอีกแล้ว ต้องเกยเพลอ จะร้องไห้ทำไม ไปกับไปหาลุงศักดิ์ไป ไปกับไปหาลุงศักดิ์ไปไม่งั้นจะให้จะให้เข้าจับตัวเองไปแล้วนะ ไป เพราะเองเป็นห่วงเองไงเองรู้ไหมเนี่ย แล้วเสื้อเสื้อผงเสื้อผ้าหายไปไหนเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไปขโมยเข้ามาหรอเสื้อผ้า ฮะ ใคร เหมือนชาวบ้านก็จะหายไปนะ เดินเล่น ไปกลับไปหาลุงศักดิ์ไป ที่น้องดื้อมากเลยนะ ผมว่าผมจะกลับบ้านนะ น้องไม่ฟังผมเลย แต่ว่าผมสงสารพ่อจริงๆนะเพราะว่า พ่อเขาเนี่ยเป็นห่วงเขามากนะลุงศักดิ์นั้นไม่ใช่คนนั้นนะ คนนั้นเนี่ยไม่ใช่พ่อเขาอย่างแน่นอน เหมือนเจอรองเท้าหายด้วยไม่รู้ อยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องมา
จับไปนะครับจับอะไรจับไป จับไปครับ
เฮ้ยเขาจะมาจับตัวเองแล้ว เป็นอะไร กินข้าวยัง หิวไหม
ไม่เอา ไม่อะไร
เอาข้าวมาเดี๋ยวเอาข้าวมาให้
เอา
พูดจาให้มันดีๆก่อน
เอาครับ
โอเค พูดดีๆก็พูดเป็นทำไมไม่พูด
เรียกครับ
พูดจาให้มันดีๆหน่อย
ก็ได้ครับ
เออ แล้วก็กลับไปหาลุงศักดิ์ด้วยเดี๋ยวคุยให้
ไม่เอาอ่ะไม่เอา
ทำไม
ไม่เอา
เขาเป็นห่วงเองอะเองรู้ไหม เข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อไหมเนี่ย
ไม่รู้
จะกินข้าวใช่ไหม
แค่
เออเดี๋ยวเอามาให้นะ
โอเค
เองต้องกลับไปหาพ่อเองด้วยนะ
ไม่เอา
ลุงศักดิ์อะไม่ใช่คนนั้น
ไม่เอาไม่เอา เราทั้งสองพออะไรไม่เอาไม่เอาไม่เอา
จะทำยังไงดีอะ เดี๋ยวผมขอลงคลิปนี้ก่อนแล้วก็รอพี่ๆนะตอบมานะว่า ผมควรเอาข้าวมาให้ดีไหม เพราะน้องดื้อมากเลยนะ ให้กลับไปหาพ่อก็ไม่กลับไปหาไม่รู้ทะเลาะอะไรกับพ่อ เฮ้ย เฮ้ย
จับแล้วจับแล้ว
กลับไป อย่ามานะเว้ย ไป ไปเลย ไป ไปเลย อย่ามานะ ไอ้แพ้เขาจะมาจับตัวเองมาแล้ว
จับพี่อ่ะ จับไปครับจับได้
ดีเหมือนกันนะรู้สึกไอ้แพ้ก็เริ่มพูดจาดีแล้ว กลับไปเลยไป ไป จะ
แฮ่
หาพ่อมาไง
ผมจะกลับไปหาพ่อผมก็ได้
จริงเหรอ
อ่ะ
ลุงซักอะนะ
อ่ะแต่พี่ต้องให้พ่อผมนะ
ได้ได้โอเคเพล ได้ได้ได้
ถ้าพี่ไม่ให้แล้วผมฟ้องพ่อผมมา
จะกินข้าวใช่ไหม
ใช่
ได้แต่เองต้องสัญญากับพี่ก่อนว่า เองจะกลับตัวกลับใจ
ครับผมจะไม่ได้กินแล้ว
สัญญานะ
ครับ
ถ้าเองยังทำตัวไม่ดี
ครับ
พี่จะไม่เอาข้าวมาให้เองกินอีก แต่ถ้าเองยังเองกลับตัวกลับใจได้ พี่จะเอาข้าวมาให้เองกินทุกวันเลย ดีไหม
โอเคโอเค เดี๋ยวไปแล้วมันไปแล้วมาแล้ว
เฮ้ยพี่ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามนะพี่นะ ผมจะรอดูไอ้เจ้าเด็กเลี้ยงแกะกันนะหรือว่าไอ้แพนนั่นเองนะ ถ้าไอ้แพนมันกลับตัวกลับใจได้ ผมก็จะช่วยเหลือมัน
อ่า นอนอยู่ดิ
ไปนอนรอไว้เดี๋ยวข้ามาให้ แล้วก็ต้องกลับไปหาพ่อนะ เอามาโอเคไหม ครับผม ถ้ามันกลับตัวกลับใจได้ก็อาจจะเอาเสื้อผงเสื้อผ้ามาให้มันด้วยแต่ถ้ามันยังกลับตัวกลับใจไม่ได้ก็ตอนนี้ผมก็จะไม่ผมจะไม่ take care นะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่ครับสวัสดีครับ